ในยามปกติภารกิจหลักที่สำคัญยิ่งของทหารก็คือการฝึกและการเตรียมกำลังเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับภัยคุกคามโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันภัยคุกคามต่อประเทศนั้นนอกจากภัยจากการสู้รบแล้วยังเป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่ต้องใช้กำลังทางทหารในการร่วมขจัดให้หมดสิ้นไปอีกทั้งภัยเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกพื้นที่หน่วยทหารจึงต้องมีความพร้อมในการปฏิบัติทุกสภาวะการกองพลทหารราบที่เก้าหน่วยขึ้นตรงของกองทัพภาคที่หนึ่งถือเป็นกองหนุนของกองทัพบกตามแผนการป้องกันประเทศด้วยความที่เป็นกองพลพร้อมรบระดับหนึ่งเป็นกองพลทหารราบเบาที่มีศักยภาพทำการรบได้ในทุกสภาพดินฟ้าอากาศโดยไม่ต้องส่งกำลังบำรุงขณะทำการรบติดต่อกันถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมง การฝึกระดับกองพันผสมในกรอบของกรมทหารราบเฉพาะกิจของกองพลทหารราบที่เก้าได้ทำการฝึกเป็นประจำทุกปีซึ่งถือเป็นการใช้กำลังขนาดใหญ่ซึ่งประกอบด้วยกำลังจากสองกองพันทหารราบกับอีกหนึ่งกองพันทหารปืนใหญ่สมทบด้วยกองร้อยทหารม้ากองร้อยทหารช่างสนามและส่วนแยกกรมสนับสนุน
ของพลทหารราบที่เก้าและหน่วยขึ้นตรงทุกหน่วยนะครับ จะสามารถปฏิบัติตามภารกิจตามแผนที่กำหนดไว้นะครับเราได้มีการเตรียมการการซักซ้อมผมยืนยันว่าเราพร้อมที่จะปฏิบัติทุกภารกิจ
กำลังพลกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นายของที่นี่มีการเตรียมสภาพความพร้อมรบเป็นหน่วยรวมทั้งความพร้อมของยุทโธปกรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยลักษณะการฝึกนั้นได้แก่การใช้หลักการเป็นผู้นำที่ดีการเผชิญกับสถานการณ์ทางยุทธวิธีในรูปแบบต่างๆการฝึกให้คุ้นเคยกับการแก้ปัญหาต่างๆที่อาจต้องเผชิญในเวลารบจริง
ในสภาวะปกตินะครับกองทัพของทุกประเทศในโลกนะครับในยามบ้านเมืองปกติก็จะมีการฝึกกำลังเพื่อมีความพร้อมกำลังป้องกันชายแดนก็จะไป อยู่บริเวณชายแดนนะครับเพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาตินะครับของพี่น้องประชาชนนะครับในขณะเดียวกันก็ช่วยเหลือประชาชนเมื่อประสบภาวะต่างๆนะครับวิกฤตต่างๆ
สำหรับความพร้อมของกำลังพลนั้นเรียกได้ว่าเต็มร้อยทั้งสภาพร่างกายและจิตใจด้วยความที่ทหารกองพลทหารราบที่เก้านั้นมีคุณลักษณะสมกับที่เป็นกองพลทหารราบพร้อมรบระดับหนึ่งของกองทัพบกที่สามารถทำการรบได้ทุกรูปแบบ
ขวัญและกำลังใจในการออกไปเนี่ยต้องมองว่า กำลังพลเนี่ยไม่ได้หวาดกลัวต่อสถานการณ์ใดๆนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกที่ที่กำลังใจดีนะครับสิ่งที่สองในเรื่องของ การดูแลจากผู้บังคับบัญชานะครับ
ประโยชน์ที่จะได้รับจากการฝึกนั้นแน่นอนว่านอกจากความพร้อมรบของหน่วยความเข้มแข็งของกองทัพบกตลอดจนความมั่นคงของชาติยังจะนำมาซึ่งความอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชนที่จะมีทหารอยู่เคียงข้างดูแลปกป้องให้อุ่นใจ ทีมข่าวทหารททบห้ารายงาน